สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ สุมินีอาจารย์มิตรแท้ค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาธงชัยค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์หกล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นศูนย์เด่นห้าเด่นสองสองตัวศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าห้าเจ็ดสองแปดสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดค่ะ ต่อมาแอด wut ค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าหกและศูนย์ค่ะงวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นห้าเด่นเจ็ดค่ะ ต่อมาแอด wut ค่ะเลขวิ่งล่างสามตัวงวดที่ผ่านมาเข้าหกค่ะงวดนี้เด่นสี่เด่นหกเด่นแปดค่ะ ต่อมาอาจารย์คมค่ะสองตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมาคูเมืองค่ะเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้าแปดค่ะงวดนี้เด่นหนึ่งเด่นสี่ค่ะ ต่อมาแอสเซนมีค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าหกค่ะงวดนี้ให้เด่นสามเด่นสี่เด่นห้าค่ะ ต่อมาเลขพลังจักรวาลค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาคู่รางวัลที่หนึ่งค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์ค่ะงวดนี้ให้เด่นศูนย์เด่นสี่เด่นห้าเด่นเก้าค่ะ ต่อมาอาจารย์บุรพาค่ะวิ่งบนล่างให้เด่นสามสองตัวบนล่างหนึ่งสองศูนย์แปดสี่ศูนย์สามสองเจ็ดเก้าเก้าแปดค่ะ ต่อมาบัลดาลไต้ค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์และหกค่ะงวดนี้ให้เด่นสามเด่นแปดเด่นหกเด่นสี่ค่ะ ต่อมาเลขน้ำตาเทียนค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวล่างค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอตโตค่ะสองตัวมีหกแปดเจ็ดเจ็ดเก้าแปดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสามตัวห้าเก้าแปดเก้าหกแปดเก้าเจ็ดเจ็ดค่ะ ต่อมาแอดหนุ่มสุพรรณค่ะวิ่งให้เด่นเก้าเด่นศูนย์สองตัวเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามสามตัวสี่เก้าหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะล่างเดินดีให้เด่นห้าเด่นหกเด่นแปดเด่นเก้าค่ะ ต่อมาคนชายแดนค่ะสองตัวบนชุดเต็มงวดที่ผ่านมาเข้าแปดแปดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะสิบหน่วยล่างให้เด่นสองเด่นสามเด่นห้าเด่นแปดค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามบนและหกล่างค่ะงวดนี้เด่นสี่เด่นเจ็ดเด่นศูนย์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ